สวัสดีครับ ผมนายเดมอน ก็มาต่อกับ Final Gear ครับ กับการ preview ตัวละครจากตู้กาชาต่อ โดยวันนี้นะครับจะมา preview ตัวละครอย่าง Mirabelle ครับ Mirabelle ตัวละครระดับ SSR ตำแหน่ง sniper ใช้หุ่นประเภทเกราะเบา โดยณตอนนี้สามารถได้เธอจากตู้กาชาเท่านั้น ซึ่งเธอมี skill ดังนี้ครับ skill นี้เป็น skill เมื่อหุ่นครบนะครับ skill ที่ 1 Active Skill เปลี่ยนหุ่นให้เป็นดาบแล้วก็เข้าโจมตีเป้าหมายอย่างรุนแรง หากเป้าหมายตายมีโอกาส 100% ทำให้เป้าหมายไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ skill ที่ 2 เพิ่ม damage Critical Rate skill ที่ 3 การโจมตีปกติมีโอกาส 75% ทำให้ damage แรงขึ้น 30% กับเป้าหมาย มีผล 15 วิไม่สามารถซ้อนทับแต่สามารถ reset เวลาใหม่ได้ และมีโอกาส 75% เช่นกัน ชาร์จ skill 300 หน่วย โดยมีผลทุก 2 วินาที skill ที่ 4 เพิ่ม Critical Damage 40% และเมื่อการโจมตีปกติติด Critical มีโอกาส 25% ลด damage เป้าหมายลง 50% 5 วินาที มีผลทุก 10 วินาที ด้าน talent ครับ เมื่อโจมตีมีโอกาส 80% ทำ damage 3 เท่าของ damage ขึ้นกับเลเวลของ talent ทั้งนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า patch ปัจจุบันอัปเดตเรื่องของ talent เธอหรือยังนะครับ แล้วก็มาดูโบนัสแหวนแต่งงานครับ Critical Damage บวก 20%เอามาดูหุ่นของเธอบ้างครับ และตอนนี้นะครับหุ่นของเธอสามารถแลกได้จากตู้กาชาเท่านั้น โดยมีโบนัสดังนี้ 2 ชิ้นนะครับ damage บวก 5% 4 ชิ้น Critical Rate บวก 5%ครบทุกชิ้น Critical Damage บวก 10% โอเคครับ เรามาพูดถึง Mirabelle กัน เริ่มจากของ skill 1ก่อนเลยครับ skill นี้นะครับมีผลมากสำหรับ PVP แต่สำหรับ PVE นะครับทั่วไปผมยังไม่เจอกับศัตรูที่ตายแล้วฟื้น เพราะนั้นก็ยังไม่มองเห็นประโยชน์ตรงนี้ครับ โดย skill ของเธอนะครับสามารถทำให้ผลของชิปที่ทำให้ไม่ยอมตาย 6 วินาทีไร้ผล แต่นั่นหมายถึงว่าเธอต้องเป็นคน last shot ด้วย skill นะครับ การยิงธรรมดาไม่มีผล เพราะงั้นถ้ามองประโยชน์ด้าน skill 1นั้น ไม่น่าคาดหวังเท่าไหร่ครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือ skill 4ที่สามารถลดพลังโจมตีลง 50%อันนี้มีประโยชน์มากกว่า ด้านการทำ damage ของเธอครับจะเป็นตัวทำ damage เกือบ top โดยทาง JP นะครับจัดให้เธออยู่ tier เดียวกับเทเซียแล้วก็ลิน แต่ถึงเธอจะไม่สุดด้าน damage นะครับ ก็คงมีคนส่วนหนึ่งที่กดเธอเพื่อเอาอาวุธของเธอ เพราะว่าอาวุธของ Mirabelle นะครับจะเป็นปืนที่ชาร์จ skill ได้เร็วที่สุดของ Game แต่ก็การกดก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ถ้ากด 10 ครั้งแรกแล้วได้เธอ 1 ครั้ง ก็พอที่จะแลกปืนได้ทันทีแต่หากดวงซวยนะครับ กดไปเลย 60 ครั้งถึงจะได้ ส่วนอาวุธนี้นะครับเอาไปใช้กับใคร ส่วนใหญ่ก็คือเอาไปใส่กับซาวิกกี้ครับ แล้วผมก็ขอจบคลิป preview Mirabelle ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ